วันนี้พี่มาพูดถึงเมืองฮาลิแฟกซ์เมืองที่พี่อยู่จ้าทุกคนฮาลิแฟกซ์เป็นเมืองเล็กๆเนาะทุกคน แต่ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งนะ แล้วตอนนี้พี่ก็กำลังจะเดินไป Shibden Mill Inn เนาะทุกคนเป็นร้านอาหารนี่ก็คือทางลงเป็นร้านอาหารพื้นบ้านเนาะทุกคน แต่ว่าเป็นระดับพรีเมียม ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทาน roast dinner ต้องมาที่นี่เลยเขาระดับ เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะทุกคนก็ต้องไปที่ Shibden Hall เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเกี่ยวกับหัตถกรรม มีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยทุกคนในเมืองฮาลิแฟกซ์อย่างเช่นฮาลิแฟกซ์มินสเตอร์เนาะสวยเหมือนกันเป็นโบสถ์ที่สวยงามเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่พาไปดู แล้วก็ตลาดของเราก็เป็นตลาดแบบวิกตอเรียนเนาะทุกคนคึกคักมากมายเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่พาไปดูสวยงามจริง ๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เอาบรรยากาศจากข้างนอกมาให้ดูทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าหน้าร้อน หรือว่าจะเข้าหน้าร้อนแบบเนี้ยอากาศดีดีทุกคน